สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ เรายังอยู่กับรถอัดฟางตีนตะขาบอู่ช่างอุชุมพลบุรีนะครับ เหลืออีก รอบ สองรอบครับ เสร็จก็จะ ทำการย้ายไปอัด อีกเจ้าหนึ่งนะครับ โอ้ ใกล้จะหมดแล้วครับ โอ้ มาตรฐานครับอู่ช่างอุนี่ ฟางไม่มีการ ตีย้อนกลับนะครับ โอ้เสียงเทอร์โบนี่หวานนะพี่น้อง นี่ฮะ รถอัดฟาง ล้อแท็ก โอ้วันนี้อากาศร้อนเป็นพิเศษนะครับ ร้อนอบอ้าวครับเหมือนฝนจะตกอีกแล้วนะพี่น้อง สวยครับคันนี้ ออกแบบนี่ ถือว่าสุดยอดเลยนะ ก็ท่านใดนะครับที่สนใจรถอัดฟางตีนตะขาบนะครับ ก็สอบถามได้นะครับ รับต่อนะครับ ต่อรถอัดฟาง ล้อแท็ก อู่ช่างอุชุมพลบุรี นี่ฮะ รถอัดฟางตีนตะขาบนี่ชอบ มีน้ำนะครับ ถ้าเป็น นาดินแห้งๆนี่เขาจะไม่ชอบนะครับเพราะว่าจะทำให้ พวกโรลเลอร์ร้อนได้นะครับ อาจจะแตกก็ได้นะ ดูครับ วันหนึ่งนี่ถ้าเราได้ ขั้นต่ำนี้ได้800ถือว่าเราอยู่ได้นะครับ800ก้อนนะ ก็ลองคิดดูนะครับว่า800คูณ20นะครับ ก้อนละ20นะ นี่เราก็อุ้มไปไว้ข้างทางเลย ส่วนเจ้าของนาก็รอแค่เอารถมา จอดเทียบแล้วก็ยกขึ้นรถไปเลยนะครับ สุดจัดครับคันนี้บอกคำเดียวเลย ทดสอบ มาหมดแล้วครับผ่านเลยครับคันนี้ ท่านใดที่ กำลังมองหารถอัดฟางนะครับ ก็ สนใจก็ตามเฟซนะครับอู่ช่างอุ๊ชุมพลบุรี น่าจะเป็นอีกรอบหนึ่งครับ มันจะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว เครื่องอัดฟางก็จะเป็นเมสซี่นะครับ น่าจะเป็นเมสซี่124หรือเปล่าครับ ถ้าไม่124ก็เป็น120อ่ะ เสร็จแล้วครับ ก็จะได้ทำการเดินทางกลับนะครับ เพราะว่ายังมีงานรออยู่ข้างหน้าครับโอ้ช่วงนี้ครับ รถอัดฟางนี่ถือว่าเป็น กำลังกระแสกำลังนิยมนะครับ ยกมือแวงยกมือเลย ติดถูก โอ้ สุดจัดครับคันนี้ บอกคำเดียวเลยครับพี่น้องเอ้ย สุดจริงคันนี้ โอ้ โอ้ น่าจะวิ่งเอาสัก หนึ่งรอบสองรอบครับเพื่อจะให้ เต็มจำนวน คันนี้แบกข้าง ได้ละ ข้างละ20นะ20กว่า ประมาณนี้นะครับเพราะว่า เวลาเขาเอาฟางลงก็อยู่ประมาณสัก50ก้อนนะครับ โอ้ ภาพอาจจะย้อนแสงนะครับพี่น้องเอ้ย วันละ 1,000 ก้อนนี่ถือว่านี่ สุดยอดเลยนะ เจอฟางหนาๆหน่อยนี่ก็สบายครับ ดันแบบยาวๆเลยนะครับพี่น้องเอ้ย อ่ะเริ่มเก็บ เทียนิดเทียหน่อยครับอู้ การเลี้ยวนี่ไม่มีสะดุดเลยครับ บอกคำเดียวครับว่าอู่นี้สุดยอดครับ ระบบอะไรทุกอย่างก็มาตรฐานนะครับ คันนี้ ช่างอุเคยบอกว่าใช้ ปั๊ม5ตัวเลยนะ เอาฟางลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปอยู่ข้างบนครับ เอาฟางลงแล้วครับเดี๋ยวก็จะทำการย้าย ขึ้นเทรลเลอร์ ไปลงหน้างาน ใหม่ครับ ฮีโน่ ฮีโน่ครับ เรามาดูการขึ้นเทรลเลอร์อีก คลิปหนึ่งครับ โอ้ชอบเสียงโบครับหวานครับ สุดยอดครับคันนี้ โอ้ขึ้นง่ายเลย โอ้ เรียบร้อยครับ นะ คลิปนี้เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตปิดคลิปเลยก็แล้วกันครับเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้าครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับสวัสดีครับ